ได้ยินเสียงหมาเห่า เสียงฟุดฟุดฟิตฟิต หมาประท้วงอะไรกันนะ ไปแอบดูกันค่ะ หมารู้ตัวแล้ว
ไม่เป็นไร ว้าวไม่เป็นไร แม่พี่เหรอ จะกัดหมอนพี่มาร์คไม่ได้หมอนโดเรมอนพี่มาร์ค เอาแล้วอย่า อ่ะมีแม่นี่เรามีหนม เอาเห็นไหมเนี่ยพี่มาร์คมาดูเร็วดูผลงาน พี่มาร์คมาดู อันนี้นี่ไม่เอานะ
สร้างผลงานตลอด
ขาไม่เอานะนี่
เสียงอะไรอะ
เราแพ้ของโปรด
เสียงอะไรอะ
หยุดก่อน อ้า พี่มาร์ค พี่มาร์ค
อ่ะปล่อยเลยเปิดเลยเปิดถุงนมแพะเลย
ได้มา
ซองนี้ต้องเป็นของขามตุ้มออกไป
ซองแล้วเหรออ่ะนี่มีอันนี้อีก
น้องจุ่มออกไปซองนี้ของพี่
อันนี้อีก เอาตัวมาตรงนี้ไหม เอาอะไร
จุ๊บของจุ๊บของจุ๊บ
เอาไหม
ของจุ๊บของจุ๊บ ของจุ๊บของจุ๊บของจุ๊บ ขามบอกเอาทั้งสอง
อันนี้ค่ะไม่เอาคำชอบนมแพะคำชอบนมแพะคำชอบนมแพะ
ใครจะเอาอะไรมาแลก
อันนี้นี่ ดูวุ่นวายแล้วบ้านนี้เนี่ยอันนี้นี่
เอาเหรอแม่ให้เหรอ แม่ให้จูมเหรอ
ดูมาแกะให้แล้วดูมาแล้ว นะ ดูมาแล้ว เดี๋ยวใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะอ้วน ขามีว้าวพี่ขามานี่แล้ว ห่วงพี่ขามมานี่แล้วพี่ขามแล้ว ไม่เอาขามชอบนมแพะอันนี้อ่ะ
ไม่ให้จูมได้สักทีอ่ะ ยำ
ยังห่วงอ่ะห่วงอ่ะ นมแพะของขามนมแพะของขาม
จะเอาทั้งสองอย่าง แม่ ขามก็ฉลาดพอตัวนะแม่นะ
จริงเหรอ ไม่ใครถูบ้านให้สะอาดเชียว
ก็แม่ไง
เอาเหรอแม่ถูก่อนไปนี่ว่า
ไม่ยอมไม่ยอม
มาจะแกะให้
แม่โดนหลอกแน่นอนถ้าแม่ให้ไอ้เนี่ยหมดถุงแล้วอ่ะ ถามว่าจะ
ต้องแลกกับหมอนไงเดี๋ยวพี่มาร์คเข้ามาพี่มาร์คงอนแย่เลย
แกะ แม่ของจุ่มหมดแล้ว
ตูมไปเอาหอนนะมัน
จูมผู้ไม่สนโลกอะไรก็ได้ ขอให้กิน
นม
แต่ว่าแม่อนุญาตให้กินใช่ไหม
นมนม นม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 
โอ๊ยมีความหวาดระแวง
เอาไหน ไหน ว้าว
สู้ไม่ทันหรอกขามเอ้ย
แม่ต่อไปเป็นการแจกนมแพะ
ไหนๆก็จะต้องได้กินอยู่แล้วอะ
แลกหมอนกับนมแพะ ยังไงก็ต้องให้ ชอบหนมเป็นชีวิตจิตใจนะ
วันนี้บ้านเราฝนตกนะฮะอยากจะปล่อย สองม้าออกไปข้างนอกแล้วเกินแต่ว่า ไม่น่าจะไหว
น่าจะ work
ไม่ดีหรอก
มันไม่ work หรอก
มัน
กินนมแพะกันดีกว่า
มาคิดแล้วว่าน้าไม่สู้
อันนี้เอาไหมลูกอันนี้เอาอีกไหมอันนี้ก็เอา
เอาทั้งสองอย่างฮะแม่แม่ดูจูมด้วยแม่จูมผู้ไม่สนโลกอ่ะขามจะทำอะไรก็เรื่องของพี่ขาม
อ๋อขามไม่เอานี่แล้วขามชอบนมแพะของโปรด มันหอมนมแพะ
เด็กผู้ไม่รู้จักโต
ใช่
กินนมตลอดเว โดนลุมไปซะแม่น่ะ
นะ ตุมว่าตุมไม่ค่อยปลื้มนมแพะเท่าไหร่เลยอ่ะตุมชอบของคาวอ่ะ
จูมบอกว่าก็กินไปก้มๆแก้มๆไปแม่ดีกว่าไม่มีอะไรกิน ตูมกินได้หมดแหละ แต่ตูมไม่ดื้อเหมือนพี่ขามหรอกกลัวแม่ไม่ให้กิน
ใจเย็นขามาทีละเม็ดลูก
แม่ตูมหมดแล้ว
โอเคยังพอดียัง อ่ะนั่งลงค่ะเนี้ยฝึกนิสัยกันก่อน เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะกับหมอนพี่มาร์กอ่ะเดี๋ยว ทำอะไร
สายตาจับจ้องอยู่ที่ของกินนะ
ยอมแพ้ยอมแพ้ ให้มือกัน ให้มือให้มือ เดี๋ยวมาให้ไม้ให้มืออะไร
จะเอากี่มือแม่จะเอากี่มือ จะเอากี่มือว่ามา จุมี่จุมี่อร่อยไหมฮะจุมี่อร่อยไหม
จุมมี่ ก็พอได้นะตูมว่า
จุมี่อร่อยไหมแต่จุมี่บอกไก่ทอดดีกว่า หมูทอดก็ดีกว่า
นะ ขอไก่ทอด
นมแพะก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ
อืม
ไก่ทอด work กว่า
พอยัง อ่ะ ตั้งหลักแล้วตั้งหลักปักฐานแล้ว
ดูกลัวแม่หนีด้วยนะมีการแบบเกาะไว้นะอย่าไปไหนนะต้องให้ขามเนี่ยขามขอเกาแป๊บนึง
อะไรไหนดูดิหูเป็นอะไร
มองจุ่มด้วย
เดี๋ยวมาดูหูก่อนหูหนูเป็นอะไรหูรู้เป็นอะไร หูรู้เป็นอะไรครับ อาจุมนั่งลงก่อนว่าพี่ขามยังไง โอเคเพราะว่านั่งจุมก็
มันนั่งไม่อยู่แม่มันนั่งไม่อยู่มันจะไหลมันอ้วนไงมันนั่งท่านี้ไม่ค่อยอยู่เนี่ยมันต้องมีอะไรมาพิงหน่อย
อยู่ดิ ได้ได้ไปอ่ะ เอ้ยพอแล้วนะคะ
น้องจุ่มของเรา
คนเก่งไงพี่ขาวคนเก่งไงคะ ตูมพอยังโอ้
ไม่
โอ้โห ใจเย็นดิ
คือจะเอาปากจุ่มลงไปทั้งปากแล้วในถุงนั้น
อืม อืม นี่จะได้ไปไหนไหมเนี่ยมันจะหมดถุงไม่ได้นะ
นี่คือการเห่าเรียก <laughs> ร้องความสนใจ แม่พวกเราหิวแล้ว
อืม หิวหนมหมดข้าวก็เทให้ไม่กินข้าวละคะไม่อย่างนั้นน่ะ พอยังเอ่ย ไป ไป
พอแล้วเหรอ
พอแล้ว
ยังไม่พออ่ะ
พอแล้ว พอแล้วนะคะโอเคนะเก็บแล้วนะคะอันหน้าค่อยกินอีกเอ้ยถามคนเก่งนะถามคนเก่ง
จุ่มจะกินแมงวันแล้วจุ่ม
จุมจะกินหมดภายในวันเดียวไม่ได้นะ
พอแล้วลูกไปทำอย่างอื่นกันมั่ง
ไปต้องออกกำลังกายบ้างนะเราอะตูมตูมอ้วนเป็นหมูอะ
ไป